และท่านใดที่อยากจะสัมผัสประสบการณ์การผจญภัยในอุโมงค์ใต้น้ำทะเลแห่งนี้
แล้วเราก็อยู่กันใน ตู้ ปลา ที่มีปลาเป็นผู้ดูเรา
พี่ชากี้จะพาไปดำสำรวจความมหัศจรรย์
เราก็จะไปดูปลาที่มาดูเรากันในวันนี้
แห่งอุโมงค์ใต้น้ำ กับกิจกรรมดำผิวน้ำดูปลาและดำน้ำลึก
มีเยอะแยะเป็นฝูงเลย
โดยที่ไม่ต้องเดินทางไปไกลถึงทะเล
ชื่ออะไรกัน
คุณก็สามารถดื่มด่ำกับกิจกรรมดำดิ่งสู่โลกใต้น้ำซึ่งคุณจะได้สัมผัสฝูงปลาน้อยใหญ่นับหมื่น
<gasps> น่ากลัวมันจะกินเราไหม หรือว่าเราจะกินมัน
อย่างใกล้ชิด
อุ้ยฉลาม
ในอุโมงค์แห่งนี้ครับ
นี่ ก็มาเดินมาดูกัน อืม อุ้ยอุ้ยตัวไตตึงกัน ปะการังสมอง
สวัสดีครับ พี่ชาร์กี้ขอพาทุกท่านดำดิ่งสู่ใต้ทะเล โดยทางเดินอุโมงค์ใต้น้ำความยาว
ฟองน้ำ
หกสิบหกจุดห้า เมตร บอกเล่าเรื่องราวชีวิตใต้ทะเล อัศจรรย์ใจไปกับฝูงปลากระเบนนกที่ได้ชื่อว่าวิหกแห่งท้องทะเล และเหล่าฉลามเสือดาว ฉลามที่ได้ฉายาว่าผู้น่ารักแห่งห้วงมหาสมุทร พร้อมด้วยบรรดาฝูงปลามงยักษ์
ฉลาม
ปลาทูทอง และปลากระพงกว่าพันตัว เร้าใจไปกับเหล่าผู้ล่าแห่งท้องทะเล ไม่ว่าจะเป็นฉลามครีบขาว ฉลามครีบดำ ผู้ปราดเปรียวในเรื่องของการล่าเหยื่อ ฉลามขี้เซา นักล่าแห่งรัตติกาล ความยาวกว่า หนึ่งจุดแปด เมตร และเหล่ากระเบนหลังดำที่น่าสะสมตัว นอกจากนี้ยังมีกลุ่มของปลาหมอทะเล และปลาเก๋าลายจุดที่น่าเกรงขาม
กระเบน กระเบนหลังดำ
ที่จัดแสดงที่จำลองระบบนิเวศใต้ทะเลไว้หลากหลาย เช่น ระบบนิเวศแนวปะการัง ระบบนิเวศแนวสาหร่ายทะเล และระบบนิเวศน้ำลึกไว้อย่างลงตัว สำหรับอุโมงค์น้ำทะเลแห่งนี้ จะมีการแสดงให้อาหารปลาใต้น้ำทุกวัน
ไปแล้ว บ๊ายบาย